สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นลูกหลานพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ
สวดสวดเอาเสียงไมค์ขึ้นอีกเด้อเสียงไมค์
สวัสดีค่ะน้องแก้วพิธานันท์ค่ะลูกหลานชาว
สวัสดีครับน้องมานัทเพชรแพงครับลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีค่ะน้องดวินปัทมาค่ะเป็นคนโคราชค่ะ
สวัสดีครับ บูธวรรณพงศ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงลูกหลานจากเมืองพอหัวใหญ่เมืองร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด ใครจะเป็นคนร้องก่อน
สวัสดีครับผมปาปีพิชัยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นลูกหลานชาวเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบล
สวัสดีค่ะรุ่งนภาเพชรบ้านแพงค่ะเป็นคนโคราชนะคะ
โคราชบ้านเอง
สวัสดีครับนนท์ชานนท์เพชรบ้านแพงครับลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ผู้ใดไปบอกขอบคุณขอบคุณล่องเน่นะ จังหน่อย เดี๋ยวร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงเสร็จแล้วจะให้ลุ้นโชคนะครับเอาเพลงแรกก่อน แจ้งชื่อเพลง
เดี๋ยวร้องสด
ร้องสดเลยเนาะ อ๋อโอเคครับร้องสด
ขออนุญาตด้วยค่ะ โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทร์หัวใจนางลำพันทำพี่ย้อนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ว่าได้แล้วแม่เบื่อเลยลงหัวดอกโอมน้องที่จอมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองมักหากคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องบ่ตีดอกอายไม่ใจเจ้าหักนางเลื่อนรูปร่างกำลังทางไม่เดินเลื่อนรูปร่างกำลังทางไม่เดินเอาสักหน่อยลำเพลินอื่นหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความหักละลายเป็นสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะปอดไอ้เสมออ้อยกังกอจะปอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกังกอ ย่านพ่อย่านแม่พันดาหัวใจอีลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแปลงแสงหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว่างลมต้องใจตี แต่พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจองไว้เป็นปอแอนแฟนเบิงจับจองไว้เป็นปอแอนแฟนเบิงก็ยังว่าใส่ตั้งเลิกยำเถิดบ่นอนเกี่ยวเขาซ่อนเกี่ยวเขาซ่อนก็ยังอ้อนอ้อแอให้มาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ไผบูสิว่าใส่ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่คอง ไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสมอย ก็ยังว่าน้อยเนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่ เขาคู่ละขันคู่ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เคยพอ สิเป็นผู้จังใดเด้ ใจยะเกหนทนถอยใจยะเกหนทนถอยหัวใจสาวสำน้อยขึ้นมาต่อยบ่เคยถ้าได้ไว้สิใจหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคย น้อเห็นจอยเอ
ครับพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ไลอ้อนรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับราคาบัตร ราคา 129 บาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
อ่ะโอเคนะครับ ทุกท่านที่ถือบัตรลุ้นรางวัล เราจะหมุน3รอบนะเราจะหมุน3รอบ รอบแรกเราจะหมุนลุ้นโทรทัศน์
สีเอาเบอร์โทร
เอาโทรทัศน์มาพี่เอาโทรทัศน์หรือจะเอาไว้นั่น
เอาไว้นี่แหละอาจารย์แต่ว่าเอาโทรศัพท์มาก่อนตอนนี้จะไว้โทรหา
เอาไว้นั่นเนาะ อ๋อโทรทัศน์55 นิ้วเดี๋ยวน้องอุ๋งอิงจะเป็นคนกดพอน้องอุ๋งอิงกดปุ๊บ
สีอยู่ไหน
มันจะหมุนทันทีทั้งหมด200หมายเลข หมายไอ้ลูก มันหยุดที่เลขไหนก็ตามท่านใดถือหมายเลขนั้นจะได้โทรทัศน์ทันที
ลุ้นโชคใหญ่นะคะพี่น้องลุ้นโชคใหญ่ค่ะ
55 นิ้ว เนาะ โอเคพร้อม พร้อมน้องอุ๋งอิงพร้อมที่จะออกฉลากแล้ว
ลุ้นโชคลุ้นโชคค่ะพี่น้องลุ้นโชคค่ะ
ในหลังเจ้าหน้าที่เรา โอเคเนาะพร้อมแล้ว
ผู้ใดเนาะสิได้รับรางวัลใหญ่โชค
5 4 3 2 1ไป ไป มันจะออกเลขใด
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เราผู้ที่โทรวันนี้โทรศัพท์อยู่ใส่ ลุ้นโทรทัศน์นะฮะ
โอ้โห พี่น้องเขาคือหลายค่ะแค่แม่ จ้าโอ้พี่น้องเขาหลายค่ะอบอุ่นค่ะพี่น้อง
เอาเด้อ เอาเบอร์ต่ำแล้ว
อีหลาให้โชคแล้วค่ะพี่น้อง
30 50ไม่ใช่40ก่อน41 41นะฮะ41ใครมีเบอร์41คุณประยูน
ค่ะ หมายเลข 41 นะคะ
คุณประยูน 094 657 5741โทรก่อนนะฮะ
อ๋อ อาจารย์เปลี่ยนอาจารย์มาโทร โอเคเอาไหมเอาไหม เออเอา เดี๋ยวเราจะลุ้นรางวัลที่สองคือตู้นะครับเราจะลุ้นรางวัลที่สองคือตู้ เมื่อกี้เบอร์41ได้ โทรทัศน์55 นิ้วต่อไปเราจะลุ้นตู้เสื้อผ้า
โอ้โห 55 นิ้วค่ะพี่น้อง
นิ้วนะคะทีวี
หมายเลข
อ้าว
41นะคะได้รางวัลใหญ่ค่ะพี่น้อง
รุ่น ตู้เสื้อผ้าได้วันนี้รอบที่สองพี่น้องรางวัลที่สอง
41ค่ะพี่น้อง
รุ่นก่อนเลยก็ได้ครับอาจารย์รุ่นก่อนเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
เราจะลุ้นรางวัลที่สองนะครับพร้อม3 2 1ไป อ้าวไปลุ้นลุ้นลุ้นเบิ้งจอเบิ้งเลขเจ้าของ ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย เลขไหนเลขไหน ตู้ตู้ตู้ ตู้ตู้ตู้พี่น้องตู้เลขที่ออกคือ ตู้สภาเลย
86ครับเอาผู้ใดถือบัตร86ไว้
86พี่น้อง
มีบอ
86ป่ะค่ะ
86คุณสุภาพร คุณสุภาพรนะฮะ
สุภาพรนามสกุล ไม่มีนามสกุล เราจะเล่นอันที่สามเลย
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official แหน่เด้อค่ะพี่น้อง
เนาะเราจะเล่นอันที่สาม อันที่สามคือจักรยานน้อย จักรยานน้อยอันที่สาม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
คนยืนอยู่นี่ก็